วันนี้เราก็จะมาพบกันกับ EP พิเศษนะครับวันนี้ผมก็มาที่วัดเกริ่นกฐินเนาะนะครับมาเปิดร้านปกตินะครับแต่ว่าที่พิเศษก็คือนัดพี่ดำสระบุรีนะครับมาถ่ายทำนะครับประสบการณ์ต่างๆที่พี่แกได้พบเจอนะครับแล้วก็เกี่ยวกับหลวงพ่อเพี้ยนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันว่าจะตื่นเต้นแค่ไหนนะครับก็วันนี้ขออนุญาตพี่ดำเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไป ถ่ายพร้อมกันไปชมบรรยากาศพร้อมกันนะครับแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราได้ติดตามรับชมกันครับผม โอเค ก็สวัสดีนะครับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องกฤษณะพระเครื่องเนาะนะครับวันนี้เป็น EP พิเศษนะครับที่ขออนุญาตพี่ดำสระบุรีก็คือเป็นเขาเรียกว่าศิษย์รุ่นแรกของหลวงพ่อเลยนะครับ จะขออนุญาตพี่ดำมาแชร์ประสบการณ์เนาะว่าพี่ดำได้แบบเข้ามารู้จักหลวงพ่อได้ยังไงแล้วก็มีประสบการณ์เริ่มต้นเนี่ยที่ทำให้พี่ดำประทับใจเนี่ยจุดไหนบ้างครับพี่
อ๋อได้ครับก็ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวนะผมชื่อจักรพงศ์ศรีพนานนท์ ถ้าคนเมืองสระบุรีจะรู้จักกันดีนะเพราะว่าในฐานะเรียกว่าผมรองดำก็คือผมเคยเป็นรองนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีปัจจุบันก็เป็นเจ้าของโครงการหมู่บ้านริมชน9โครงการเลยครับ จะเล่า ย่อๆเลยว่าผมรู้จักหลวงพ่อได้ไงเมื่อปี36เพื่อนผม เขานิมนต์หลวงพ่อคูณมาที่บ้าน แล้วหลวงพ่อคูณเนี่ยก็ไปทำพินิหารมาที่บ้านหลังนี้ของเพื่อนผมปรากฏว่าก่อนกลับหลวงพ่อคูณก็บอกว่าทีหลังพวกมึงไม่ต้องมาหากูแล้วล่ะ มึงหาอาจารย์เพี้ยนเก่งกว่ากูอีกอยู่แถวริมคลอง แต่นี้ความที่ผมเนี่ยถ้าประวัติผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบดั้นด้นไปหาเกจิทั่วประเทศไทย ผมบอกได้เลยว่าหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินหลวงปู่หมุนหลวงปู่ละไม หลวงปู่หงหลวงปู่ฤทธิ์แม้หลวงปู่เหรียญผมเจอหมดแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะรู้เรื่องวัดปฏิบัติของพระเกจิที่เก่งๆและ
อืม
ผมยอมรับผมนี่เป็นคนสันดานไม่ดีคือชอบลองพระ คือองค์ไหนไม่เก่งจริงนี่ผมไม่สยบเลยนะ
ครับ
แล้วเพื่อนบอกว่าหลวงพ่อคูณบอกว่าหลวงพ่อเพี้ยนเก่งกว่า
อืม
ความแรกเลยผมหัวเราะผมไม่เชื่อ ความไม่เชื่อตอนนี้ผมนี่เป็นคนชอบลองผมก็เลยไปดั้นด้น จนเจอแผนที่เขาบอกให้มาที่วัด
ครับ
ปีนั้นมันปี2338วัดยังกันดารอยู่ ผมก็บอกว่าผมเจอหลวงพ่อครั้งแรก ก็รู้แล้ว แล้วหลวงพ่อก็รู้ว่าผมเนี่ย ไม่ได้มาอะไรหรอกจะมาลองของท่านท่านรู้ด้วยจิต
อืม
ท่านก็ทำในสิ่งที่ผมไม่เคยเจอในชีวิตทำให้ผมเห็นมันนี่ไงกูของจริงเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่า
ครับ
คนที่เล่นพระเนี่ยอย่าหลงทางว่าบางคนเนี่ยไปยึดติดว่า หลวงพ่อองค์นี้เป็นศิษย์หลวงปู่องค์นี้หลวงพ่อองค์นี้เป็นศิษย์เป็นหลานต้องเก่งไม่จริงฮะ
ครับ
พ่อเก่งลูกไม่เก่งก็เยอะพ่อดีลูกเลวก็มีเพราะนั้นเราจะไปดูตรงนั้น
ครับ
เราต้องดูวัดปฏิบัติท่านบางคนว่าแล้วผมจะรู้ได้ไง ผมอยู่กับหลวงพ่อได้ปี338จนหลวงพ่อมรณภาพแล้วผมเนี่ยเป็นคนสุดท้ายที่ได้ไปกราบตอนก่อนท่านมรณภาพเพราะฉะนั้นผมจะรู้ประวัติแล้วผมนี่มาบวชที่นี่นะ
อืม อืม
มาบวชอยู่กับหลวงพ่อผมนอนอยู่หน้าห้องหลวงพ่อ
ครับ
ผมรู้ว่าหลวงพ่อเนี่ยเป็นพระที่วัดปฏิบัติดีมาก
อืม
แล้วเก่งแค่ไหนเนี่ยทำไมผมไปลงในเฟซก็บอกเฮ้ยมึงไปรู้ได้ไงหลวงพ่อมึงเก็บสำเร็จธาตุสี่เป็นพระอภิญญา
ครับ
ผมไม่ได้รู้เองนะ คนที่บอกผมนี่คือ ผมบอกได้เลยหลวงปู่หลวงพ่อหลายๆองค์ในเมืองไทยที่ผมไปเจอ
อืม
แล้วก็ผมแม้กระทั่งผมเจ้าตะกรุดไปก็ตามเอาเหรียญบางคนผมเอารอยเท้าไปเนี่ย พระเกจิเหล่านั้นที่จับหรือท่านบอกเนี่ย
ครับ
ท่านบอกพระองค์นี้เนี่ยเป็นพระอภิญญานะ
อืม
พระของโยมเนี่ยเก่งมาก
ครับ
แม้กระทั่งมีบางคนเนี่ยถ้าบางคนที่ดูในเฟซเนี่ยเขาจะบอกว่า โดยเพราะเป็นฆราวาสชาวเขมรเนี่ยถ้าดูในเฟซจะบอกเขาว่านี่เก่งมากนะเก่งมากๆเป็นชาวเขมรอยู่
อืม
เป็นตอนนี้ท่านน่าจะเสียไปแล้วล่ะ
ครับ
ผมอ้างชื่อเลยชื่อตาปั่น
อืม
เป็นฆราวาสชาวเขมรเป็นจอมขมังเวท จับตะกรุดหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ย จับปุ๊บปล่อยเลย
อืม
ซึ่งคนที่ให้จับเนี่ยผมก็กล้าพูดเลยก็คือในอำเภอพระประแดงนายวัชรเดชเกียรติชานนท์นี่ผม
ครับ อืม
ปัจจุบันนี้เป็นในอำเภออยู่นะนี่ผมอ้างชื่อได้เลยแล้วไปถามว่าจริงไหม
ครับ
แล้วก็บอกว่า หลวงพ่อองค์ที่ทำตะกรุดเนี่ยในเมืองไทยในชีวิตนี้ยังมีอีกหรือ
อืม
ในอำเภอก็ตกใจบอกทำไม เนี่ยหลวงพ่อองค์นี้สำเร็จธาตุอภิญญาสำเร็จธาตุสี่
ครับ
ในอำเภอมาบอกผมอึ้ง แล้วคนที่บอกผมนี่คืออาจารย์ตัวนี่ผมอ้างชื่อเลยอาจารย์ตัววัดทรัพย์ลำไยที่เป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อกวยเป็นศิษย์ของหลวงปู่หมุน
อืม
เห็นรอยเท้าหลวงพ่อก็บอกว่าโยมไปได้มายังไงผมว่าอ๋อได้มาจากพระแถวลพบุรีบ้านแกรอยเท้าหลวงพ่อไปแตะที่หัว
อืม
ผมก็อึ้งอีกแล้วผมมาเจอสินแสหลิวอีกสินแสหลิวเป็นสินแสที่ดังมากปัจจุบันนี้
อืม
ถ้าอยู่น่าจะพอ90นะ
โอ้
อยู่คลอง13ปทุมธานี สินแสนี่เก่งมากนะแล้วสร้างศาลเจ้าเลยท่านจะมีสื่อกับกวนอูได้
ครับ
ท่านก็ยืนยันว่าหลวงพ่อผมนี่เก่ง
อืม ครับ
เก่งชิ้นที่มาหาตัวจับยากในเมืองไทยผมบอกว่า
อืม
คำว่าเก่งนี่คือท่านได้ดินน้ำลมไฟ แล้วก็ท่านได้
ธาตุสี่
อภิญญาด้วย
อืม
บางคนถามจะรู้ได้ไงดีผมเจอหมดเลยฮะทั้งดินทั้งน้ำทั้งลมทั้งไฟแต่ให้ผมเล่าเนี่ยรายละเอียดมันจะเยอะแต่ผม
ครับ รายละเอียดเยอะเอาเป็น EP แรก
เป็น EP แรก
ที่แบบว่าได้เปิดว่าพี่ดำเจอหลวงพ่อได้ยังไงเนาะครับ
ได้เปิดเลยว่า ผมถึงยอมแล้วก็ หลายๆอย่างที่วัตถุมงคลที่ผมเอาไปให้เพื่อนบ้าง
ครับ
คนที่เป็นเพื่อนผมจะรู้ว่าผมเนี่ย แจก
ครับ
คือ เช่ามาแจก
อืม
บางทีทำพระก็มาแจกคือแจกฟรีอย่างเดียว
ไม่ได้คิดตังค์อะไร
หลวงพ่อก็บอกว่าการแจกพระเนี่ยเป็นเหมือนมันเราก็เป็นการทำบุญ
ครับ
แล้วก็เผยแผ่บารมีหลวงพ่อผมต้องการให้เผยแผ่บารมีหลวงพ่อเพราะตอนนั้นน่ะวัดยังคนรู้จักน้อย แต่แป๊บเดียวนะคิดดูว่าบารมีของท่านเนี่ยแป๊บเดียว
ครับ
แล้วหลวงพ่อเป็นคนที่ทำสาธารณประโยชน์ให้แก่หลายๆที่แต่หลวงพ่อเนี่ยไม่เคยโฆษณา
อืม
ว่าจะทำโรงเรียนสร้างวัดไปสร้างถึงทางใต้ก็มี
แล้วที่พี่ดำบอกพี่ดำเจอหลวงพ่อครั้งแรกแล้วบอกว่าหนักหัวนี่คือเป็นยังไงครับพี่
โอ้นี้ถ้าเล่ายาว
ครับ
ผมเจอหลวงพ่อครั้งแรก ผมมองว่า ใจคิดว่าผมไม่เชื่อ
ครับ
เขาไม่เชื่อทำไงหลวงพ่อนั่งอยู่ผมก็บอกว่าผมถามเลย ครั้งแรกนะที่เจอ
ครับ
หลวงพ่อแต่หลวงพ่อพูดกับผมว่า กูกับมึงเจอกันแล้วผมก็ไม่เข้าใจผมบอก
อืม
หลวงพ่อครับหลวงพ่อโทษนะหลวงพ่อเก่งอะไรผมถามตรงๆเลยผมก็ไม่ถามเพราะผมมาคนเดียวผมไม่รู้จักใครในวัด บอกกูไม่เก่ง พ่อบอกกูไม่เก่งเอ้าแล้วผมก็ถามตรงๆหลวงพ่อหลวงพ่อคูณบอกหลวงพ่อเก่งกว่าแก
ครับ อืม
บอกกูไม่เคยรู้จัก ผมก็ยิ่ง
อืม
ผมก็เลยบอกว่ามันเป็นก็หลวงพ่อคูณเอ่ยชื่อหลวงพ่อหลวงพ่อเคยเจอที่ไหน
ครับ
กูไม่เคยเจอกันกูไม่เคยรู้จัก ผมเอ้าแล้วหลวงพ่อ ทำไมหลวงพ่อคูณบอกหลวงพ่อเก่งวะพ่อก็รู้แล้วผมแบบประเภทเสาซีนะ
ครับ
กูไม่เชื่อกูอยากรู้ว่าหลวงพ่อก็รู้หลวงพ่อก็รู้ท่านรู้ด้วยจิต
อืม ครับ
พอเสร็จแบบว่าผมถามหลวงพ่อทำอะไรแกกำลังเขียนพยัญชนะ
อืม
ดียังไง หลวงพ่อพูดมาคำว่าพุทธคุณไม่มีเสื่อมพุทธคุณอยู่ตลอด
อืม
อยู่กับตัวกูตายไปหรืออะไรมึงจะเอาของกูไปรอดท้องไหนไปเที่ยวไหนกูไล่หมด
อืม
ผมบอกโหอย่างนั้นเลยเหรอ ผมยังไม่เชื่อนะผมบอกพ่อผมกลับแล้วผมก็เดินออกไป
ครับ
พอเดินออกไปกำลังจะกลับ นี่วันว่าเอ้วันนี้ผมมา ถึงวัด ขับรถจากสระบุรีมาวัดเนี่ยประมาณ90 โลเลยแล้วสมัยก่อนทางไม่อย่างนี้นะครับ
โอ้ ครับ
ทาง8 กิโลเข้ามานี่คือทางเกวียนนะ คือรถมานี่ใครขับรถเก๋งมาร้องไห้นะเพื่อนผมนี่โชคพังแหวกตวงอะไรอย่างนี้
อืม อืม
แต่ผมกลับรถกระบะมาแล้วฝุ่นเยอะ
ครับ
บอกมาวันนี้เจอพระมาเยอะทำไม อยากลองผมแค่ผมนึกในใจบอกหลวงพ่อมีอะไรงัดมาเลยงัดมาเลยวันนี้จะลองหลวงพ่อนี่แหละว่าเก่งจริงไหม
ครับ คิดเราคิดในใจ
คิดในใจฮะแต่หลวงพ่อเนี่ย
อ๋อคิดในใจ
ผมก็ผมยืนประมาณห่างประมาณสัก20 เมตร
อืม
แกเรียกผมนะผมกำลังผมก็คิดในใจ
ครับ
แกเงยหน้าแล้วตาแกแดงเลยเหมือนแบบ
อืม
ชี้หน้าว่ามึงมานี่ ใครมึงมานี่ผมว่า พ่อทำอะไรเดี๋ยวกูจานหัวให้มึงแกจานตัวอุผมจำแม่นเลยอุนาโลงอุนี่ฮะที่บนหัวผมเนี่ย
อืม ครับ
พอขับรถออกจากวัดพอพ้นวัดได้เรื่องเนี่ย
อืม
ผมหนักหัว พี่คำว่าหนักหัวเนี่ยมันไม่ได้ปวดหัวนะ
ครับ
เราไม่ได้มึนหัวไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่ยันตัวเนี้ยมันเป็นแท่งเนี่ยมันกดอยู่ที่หัวผมหนักประมาณสัก10
ครับ
โลผมขับรถผมก้มเงี้ยใครมากดหัวกูวะ
อืม
ผมกลับไปบ้านผมก็ใจว่าผมปวดหัวผมก็กินยาพารากินเสร็จเอ๊ะมันไม่ใช่ปวดหัวนี่มันหนักหัวมันก็
ครับ อืม
กลับไปก็สระผมเสร็จตอนนี้มันมีปัญหาตอนผมนอนเสร็จปุ๊บผมนอนไม่ได้ปรากฏว่าไอ้ยันตัวนี้เหมือนกับหนังเรื่องแห้งเกียร์ที่มันกดแต่ผมมันกดอยู่ที่หัวเนี่ย
อืม อืมหนักแบบเหมือนมีอะไรมาอยู่
มันหนัก ผมลุกขึ้นมาก็ไอ้ยันมันก็กดผมเราอีก
อืม
ผมนอนไม่ได้ทั้งคืนเลยผมก็เลยปลุกเมียผม
ครับ
แล้วก็ถามว่าเนี่ยนอนไม่ได้ด้วยรู้เป็นอะไรไม่รู้เนี่ยมันไม่เคยเป็นอย่างนี้ก่อนในชีวิต
อืม
บอกไปทำอะไรมาผมก็บอกอ๋อวันนี้ไปหาพระองค์หนึ่งมาชื่อหลวงพ่อเพี้ยน เมียก็ถามไปทำอะไรท่านว่าอ๋อไปดูถูกท่านไว้ เพราะว่าท่านเก่งจริงลองมา ผมก็เลยนึกเลยบอกผมก็ยกมือไหว้บนที่นอนว่าหลวงพ่อผมขอเข้ามาแล้วผมยอมแล้วแล้วผมจะมาทำบุญที่วัด
ครับ อืม
พี่เชื่อไหมไอ้ที่หนักหัวหายเลย
อืม
นี่ไงเป็นครั้งแรกเลยโอ้โหหลวงพ่อ
เราเกิดความประทับใจประสบการณ์
คือลองแล้วเจอเอาง่ายๆแล้วเป็นองค์แรกที่จานหัวผมแล้วผมเป็น
ครับ
ผมจานมาเยอะต่อเยอะนะ
ครับ
ไปมาแบบประเภท ผมบอกไงว่าจะเป็นหลวงปู่หงหลวงปู่หมุนแม้กระทั่งหลวงปู่สวงที่เวลาเดินหลวงปู่เรือง มันเยอะฮะ
ครับเราไปมา
ไป คือไปที่เขาให้ผมไปเจอเลยนะ
อ๋อ
แล้วผมไปกราบได้ไปกราบ แต่เหมือนกับหลวงพ่อนี่แบบแปลกมากเลยแบบ
ครับ
เหมือนอาจจะเป็นบุญบารมีที่ว่าท่านเจอท่าน
อืม
ผมก็รับใช้ท่านมาตลอด
ครับ
จนวาระสุดท้ายของชีวิตท่านปัจจุบันนี้ผมก็ยังมาไหว้
อ๋ออันนี้ก็
On my body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.